ฉันเองก็ไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่ ที่เรานั้นได้หัวใจเพียงครึ่งดวง แล้วก็ต้องสหาครึ่งที่หายไป โดยไม่รู้เมื่อไหรจะเจอจะพบกัน ที่เป็นเช่นนี้ ใครกำหนดไว้ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปให้เรานั้นต้องค้นหากันจนเหนื่อย หรือเป็นพรจากฟ้าเพื่อให้รู้สึก สิ่งที่แสนพิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่เฝ้ารอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน บนทางที่แสนยาวไกล คนที่เจออีกครึ่งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร Good night ฝันดีนะ